สวัสดีและสบายดีเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้ออกมาแต่เช้าเลยนะ ทำงานแข่งกับเวลาแต่ละวันเนาะ วันหนึ่งเราก็จะได้งานหลายอย่าง เดี๋ยวจะต้องไปใส่ปุ๋ย เดี๋ยวจะต้องไปให้น้ำ เดี๋ยวจะต้องไปเก็บมังคุด ตอนนี้เราก็มีชะนีอยู่ต้นหนึ่ง เมื่อวานนี้เราเก็บแต่เราเก็บไม่เยอะ เราไปขายมันก็แก่แล้ว วันนี้เราจะมารูดต้น มารูดต้นก็คือว่าจะเก็บให้หมดต้นนะ ไม่ใช่ว่าแม่น้องไอติมจะรูดต้นนะคะ เพื่อนๆ ตามกันไปดูเลยปะ ชะนีว่าจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปแล้วนะ ส่วนใหญ่ก็แม่น้องไอติมเป็นคนขึ้น เพราะยายหนวดเขาจะรับนะ เพราะว่ารับแม่น้องไอติมก็ยังไม่ได้แม่นเท่าไหร่ไง
พ่อใหญ่หนวด
ก็ได้
พ่อใหญ่หนวดต้นสูงขนาดนี้ พ่อใหญ่หนวดบ่ขึ้นหรอกครับ พ่อใหญ่หนวดอยู่ข้างล่างครับ ส่วนใหญ่ต้นต่ำๆ พ่อใหญ่หนวดถึงจะขึ้นนะครับ ถ้าต้นสูงๆ ให้แม่น้องไอติมเป็นคนขึ้นนะครับ สาเหตุเพราะเหตุใดพ่อใหญ่หนวดถึงไม่ขึ้นไปตัดเอง คือว่าการรับลูกทุเรียนนี้นะครับ บางทีแม่น้องไอติมไม่สามารถที่จะรับได้นะครับ เพราะว่าบางทีเจอลูกละ 5 โล 6 โลนี่นะครับ ตกถึงพื้นนี่คือถือว่าอันตรายนะครับ ก็ต้องให้แม่น้องไอติมขึ้นไปตัดแล้วพ่อใหญ่หนวดจะเป็นคนรับอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าลูกเล็กๆ อย่างนี้แม่น้องไอติมก็รับได้ครับ แต่ต้นนี้คือชะนีนะครับ แต่หมอนทองมันจะมีต้นที่สูงกว่านี้ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูช่วงหมอนทองนะครับ วันนี้ก็วันที่ 16 นะครับ พ่อแม่พี่น้องขอให้ทุกท่านจงโชคดี
ทุกคน ตอนนี้แม่น้องไอติมก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะเพื่อนๆ เนี่ยจะให้ดู ดูอีก บางทีอาจจะมีลายๆ ตามั่งนะ นี่อยู่ใกล้ๆ เลย เยอะเหมือนกัน ปะ วันนี้เราจะทำการตัดกันเลย นี่เราก็จะโยนนะ พ่อใหญ่หนวดรับนะ
ครับ ครับ
<laughs> อ้าว โอ้ย
อยู่ลงมาอย่ามันเวียงดิครับ
เนี่ยเพื่อนๆ อ้าว มันอันนั้นไง มันอันนั้นมันก็เลยเหวี่ยงนะเพื่อนๆ เลย
อยู่ลงมาต้องอย่างนี้โอกาสขั้วหักนะครับ
มันอยู่คนละตำแหน่ง อ่ะเด้อ อ้าว เหวี่ยงอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูลูกใหม่กันเลย
นี่นะครับ
ตัวนี้แม่น้องไอติมจะดึงเลยนะ เพราะว่าถ้าเราตัดเราไม่มีไอ้นั่น นี่ อ้าว อึบ น่ะ คราวนี้ก็ให้พี่น้องเห็นพอสำนี้แล้วนะ เพราะว่าเราก็ต้องเซฟตัวเองด้วย เดี๋ยวค่อยลุ้นสากต่อไปนะเพื่อนๆ
ครับ แม่น้องไอติมอยู่ข้างบนนะครับเด้อ พ่อใหญ่หนวดอยู่ข้างล่าง พ่อใหญ่หนวดไม่กล้าขึ้นนะครับพี่น้อง <coughs> พ่อใหญ่หนวดจะอยู่ข้างล่างเนี่ย เอามาตรงนี้เลยก็ได้หน่อยหนึ่ง ครั้งหนึ่งก่อน เอามา เออ นี่ครับ นี่คือทุเรียนพันธุ์ชะนีนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ พันธุ์ชะนีนะครับ
อันนี้เราตัดพันธุ์ชะนี
เดี๋ยว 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 ใจเย็น
ลูกหนึ่ง
มา โอเคครับ
เอาลงหมดเลยใช่ไหมพ่อใหญ่หนวด
ก็ดูสิครับ ลูกไหนมันได้ ลูกไหนไม่ได้ โอ้ ต้องส่งสัญญาณกันด้วยนะครับสำหรับข้างบนกับข้างล่างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะโยนเอาโยนเอานะครับ
มันแม่น้องไอติมก็เสี่ยงนะครับ
โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
ดูหน่อยว่ามัน
ข้างบนใจเย็นๆนะครับ ข้างบนใจเย็นนะครับ
ฮัลโหล ให้กำลังใจแม่น้องไอติมนำเด็ดจ้า
สำหรับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดไม่ดื้อจริง ไม่มึนจริงนี่นะครับ ขึ้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับสำหรับแม่น้องไอติมนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ มึนอยู่เหมือนกันนะครับ
อ๋อเพราะเงินแม่น้องไอติมก็ต้องทำทุกอย่างแหละ เราหาเช้ากินค่ำอ่ะ
แม่น้องไอติมหาเช้ากินค่ำแต่พ่อใหญ่หนวดนะครับ หาได้ตอนเช้าก็กินมันตอนเช้าเลยแหละครับ ไม่ต้องรอไว้ตอนเย็นหรอกครับ
หาเช้ากินค่ำ
เดี๋ยวมันจะบูด เดี๋ยวมันจะเสียครับ
ต้องหาตังค์เลี้ยงลูกนะเพื่อนๆเอ้ย วันนี้เราไปกิ่งใหม่
ตอนนี้แม่น้องไอติมจะโยกไปกิ่งใหม่นะครับ
หยุดไว้ก่อน
โยกไปกิ่งใหม่เลยครับ โยกไปเลยครับ กรุณาเชฟตัวเองด้วยนะครับ สูงขนาดนี้ตกลงมาคงไม่เจ็บนะครับ ขอบอกนะครับ ไม่เจ็บนะครับ อาจจะเสียชีวิตเลยนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ พี่น้อง
ทางนี้จะอันนั้นตรงไหนวะเนี่ย
แม่น้องไอติมครับ
ครับ
เดี๋ยวย้ายตำแหน่งใหม่นะครับ คนรับจะย้ายตำแหน่งใหม่นะครับ พี่น้องครับ ไอ้ที่แม่น้องไอติมที่จะโยนมาตรงนี้ถือว่าอันตรายนะครับ เพราะที่โยนนี้ รูที่โยนลงมานี้ แทบไม่มีเลยนะครับ ดูนะครับ
แหว่งไม่ค่อยมีเลย
แต่ถ้าเขาไปโดนกิ่งเมื่อไหร่พ่อเจหนวดก็วิ่งได้ครับ
อ้าวเตรียม
เดี๋ยวเอาอย่าให้โดนกิ่งนะครับ ถ้าโดนกิ่งนี้พ่อเจหนวดก็ไปก่อนนะครับ
อันนี้คือว่าเสี่ยงมากเลยตัวเนี้ย
ถือว่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับ
เสี่ยงข้างล่างด้วยนะไปเสี่ยงข้างบน
เพราะว่าถ้าโดนกิ่งมานี้อาจจะมาโดนเราก็ได้นะครับ เอาให้ถูกรูนะครับ
อ้าว
เกิดอันตรายได้นะครับ
เด้อ
เดี๋ยวนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
ฝากชุ่มเขา
มา เข้าตำแหน่งเดิม
แน่เด้อ ขอให้เธอฮักเขาให้ดี
เรามาเก็บแต่เช้าเลยนะครับ <laughs> ตั้งแต่6 โมงกว่าๆ6 โมงเช้านะครับเพราะตอนสายๆเราจะไปเก็บมังคุดนะครับ พี่น้อง เรามีงานหลายงาน
อ้าวพ่อหนวด
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับ
เพื่อนๆคราวนี้เราจะมารับกัน อ้าว ตอนนี้แม่น้องไอติมลงแล้วพ่อหนวดขึ้น เพราะว่าตรงนี้มันต่ำใช่ไหมพ่อหนวด
เออ แต่ตามมาคนยังหน่วยจะเป็นคนขึ้นเอง
รับสำนี้มันก็รับได้เพื่อนๆทุเรียนมันไม่หนักไงถ้าทุเรียนแบบ5 โล 10 โลสูงๆเนี่ยโอ้ย โอแขนเคล็ดหมดแหละ ถ้าเราจะยูนเลยน่ะ ไม่ต้องรับอ่ะน้ำมันก็ไม่สวย ไปซื้อร้านเขาก็จะตีอีกหาว่าน้ำ ตีบน้ำหมุบน้ำพังไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะยังไม่พร้อม อ้าว ถ้าเรารับมันถ่วงน้ำหนักเราเกินแล้วก็ ทิ้งไปเลยเพื่อนๆ ทิ้งไป ไกลๆตัวเราเลย เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือว่าเราทุ่นแรงเราไปหน่อย ตอนนี้เราก็ได้ตำแหน่งใหม่นะ เพื่อนตอนนี้เราก็ตัด ได้ประมาณ2 เข่ง ตอนนี้เราก็เอาเสร็จแล้วเนาะเอาขึ้นรถกลับบ้านช่วงบ่ายๆก็อาจจะไปขาย ไปยกขึ้นเพื่อนหน่อย โอ้ย นี่ตอนนี้ พ่อหนวดก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว เอาสำหรับ คลิปนี้แม่น้องไอติมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเพื่อนๆมื้อนี้เข้ามาแต่เช้าเลย ประมาณเนี่ย มากับ คุณพ่อหนวดอ้าวพ่อหนวดเจ้ามาอยู่ข้างหลังได้ไง เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้แม่น้องไอติมเนาะสั่งคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรคอยติดตามสำหรับ คลิปนี้โชคดีมีเงินใช้เด้อจ้า เดินทางให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนปีใหม่ไทยนี้สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งแม่น้องไอติมลุยสวน